คือได้ยังไงก็ต้องฟ้องเพราะว่า ได้มากได้น้อยหรือนานเท่าไหร่ก็ต้องพยายามกันเขาไม่ให้แตกกลุ่มนะคะเขาแนะนำมาพยายามให้รวมกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมด
ลูกเราเสียในที่เกิดเหตุอย่างเงี้ย คือเขาเหมือนผิดทุกประตูนะคะ เราก็คิดว่ากฎหมายก็น่าจะ ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
กลัวแน่ๆแหละค่ะแบบเพราะอย่างของซันติก้าเรื่องมันเกิดมามันเป็น 6-7 ปีจะ10 ปีแล้วอะคือตอนนั้นได้เหมือนคนละหมื่นหรืออะไรแล้วก็หายไปเลยอะค่ะ
กว่า1เดือนของเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่ Mountain Bee Pub อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ที่นี่จึงเหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบชีวิตค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรนะยังไงวินก็ อยู่ข้างๆรักนะยังไงยังมีวินนะอะไรค่ะ
นี่คือถ้อยคำที่คอยให้กำลังใจกันและกันระหว่างภรรยาของพันจ่าตรีรังสิมันต์วณิชโรจนาการ
เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่แต่บ้าน ก็จะมีเขามาก็ทำกับข้าวให้
ที่ทั้งคู่มักทำงานกันอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูลูกๆและครอบครัว
แบบเรายุ่ง
แต่หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ Mountain Bee Pub เมื่อต้นเดือนสิงหาคมคำพูดเหล่านี้ก็ไม่มีอีกแล้ว กนกพรนกจันทร์ภรรยาพันจ่าตรีรังสิมันต์เล่าว่าตั้งแต่สูญเสียสามีชีวิตของเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ตอนนี้แม่โอเขาก็ เมื่อก่อนอยู่กัน4 คนก็มีเราแฟนแล้วก็เด็กๆอะค่ะ เรากับแฟนก็จะแบ่งหน้าที่กันคือแฟนก็ไปทำงานทหาร ตกเย็นก็จะมาช่วยกันทำไอศกรีมขายส่งอะค่ะ แล้วก็กลางคืนเขาก็ไปเล่นดนตรีคือ2 คน2แรงอะค่ะช่วยกันหาส่งลูก2 คน แต่ตอนนี้แบบ1 เดือนเนี้ยที่ผ่านมามันแย่มากด้วยใจเราด้วยก็ จิตใจมันก็แย่ทำอะไรไม่ได้ ลูกก็ต้องเลี้ยงใจก็ต้องรักษานะ แล้วก็ มันเหมือนไอ้ที่เคยทำอยู่ทุกวันมันตอนนี้คือหยุดทุกอย่างเลยค่ะ ยังพยายามหาทางอยู่ว่าจะเอายังไงดีต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง คืนบ้านหลังนี้ด้วยบ้านหลวง สวัสดิการทหารนั่นนะคะ หลังจากคืนบ้านหลวงก็ ยังไม่ได้วางแผนว่าจะ ทำงานหรือค้าขายอะไรต่อไป เหมือนตอนนี้ลังเลหลายอย่างค่ะกลัวว่าบางอย่างกลัวตัดสินใจแล้วเราจะตัดสินใจผิดไหมเพราะ เราเคยช่วยกันคิดอะ ช่วยกันทำ มาวันนี้ตอนนี้มัน คนเดียวแล้วอะ มันเคว้งยังเคว้งอยู่อะ
การเยียวยาจากครอบครัวผู้ต้องหาในวันนี้เธอบอกว่าได้รับมาเพียง 50,000 บาท
ที่เด็กจะสอบเสร็จถ้าสอบเสร็จแล้วก็ต้อง
แล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะได้รับเพิ่มหรือไม่ หลายครั้งที่คิดว่าคดีนี้อาจซ้ำรอยเหมือนซานติก้าผับที่ครอบครัวของผู้สูญเสียไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว หลังศาลแพ่งพิพากษาให้ชดเชย แต่ก็ทำได้แค่ภาวนาให้ผู้ต้องหาเห็นใจครอบครัวของผู้สูญเสีย
มันก็กลัวเหมือนกันนะคะกลัวแน่ๆแหละค่ะแบบ เพราะอย่างของซันติก้าเรื่องมันเกิดมาเป็น 6-7 ปีจะ10 ปีแล้วอะ เราก็ทันนะแบบที่เห็น แล้วก็เห็นที่เขาให้สัมภาษณ์เหยื่อผู้เสียหายหลายคนก็ คือตอนนั้นได้เหมือนคนละหมื่นหรืออะไรแล้วก็หายไปเลยอะค่ะ ก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่คิดว่า ทนายรณรงค์เขาตั้งใจไว้แล้วอะค่ะว่าจะไม่ให้ซ้ำรอย เราก็ เชื่อใจค่ะ ว่ามันน่าจะ แล้วก็หวังว่าทางเขาจะ มีใจที่อยากจะ ชดใช้ในสิ่งนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ไม่รู้จะหวังพึ่งอะไรทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่ใจของเขาเลย
เขาก็ไปร้องเพลงอะไรไม่เสียหายในระยะ
เช่นเดียวกันกับเปรมใจแซ่อึ้งแม่ของนักร้องนำหรือนายฉัตรชัยชื่นค้า รวมถึงพ่อและแม่ของน้องไอซ์ที่ได้รับเงินเยียวยาเบื้องต้นมาเพียง 100,000 บาท และหลังจากนี้ก็จะเดินหน้าฟ้องร้องทั้งตัวผู้ต้องหาและหน่วยงานรัฐเพิ่มเติม พวกเขาย้ำว่าไม่ว่าเงินจำนวนเท่าใดก็ตามก็ไม่สามารถเทียบเท่ากับชีวิตของลูกๆเธอได้ แต่เมื่อโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นแล้วทุกคนก็ต้องรับผิดชอบและชดเชยในสิ่งที่ครอบครัวทุกคนต้องสูญเสีย
เราก็จะฟ้องในเรื่องของที่ว่า คือเขาเหมือนผิดทุกประตูนะคะ เราก็คิดว่ากฎหมายก็น่าจะ ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่า ลูกเราเสียในที่เกิดเหตุอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเรียกร้องต่อไปค่ะ แล้วก็ร้องหาความยุติธรรมไปด้วยค่ะ กลัวไหมมันก็ มีค่ะ แต่คิดว่า เขา น่าจะมีศักดิ์ศรีค่ะ คิดว่าเขาน่าจะ มาช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับครอบครัวทุกครอบครัวค่ะ เพราะว่าเขา เสียลูก ลูกหลานบาดเจ็บ เราก็คิดว่า ถ้าเขาคิดว่าเขาไม่ชดเชยอะไรเลย มันก็คิดว่าเป็นบาปในใจเขาด้วยค่ะ
อยากให้เขามาให้เยียวยาเท่าไหร่อะไรก็คือถ้าเราพอใจเราก็โอเคไกล่เกลี่ย คำนวณตามอายุตามรายได้แล้วก็ตามภาระที่เขาต้องรับผิดชอบคือหลานนะคะลูกสาวอายุ5 ขวบโมนา ก็ประมาณ8 ล้านกว่าเขาก็บอกว่าพยายามให้จับกลุ่มเพราะตอนนี้โลก มันไม่เหมือนเมื่อก่อนคือมันมีโซเชียลมีอะไรที่มันเป็นแหล่งข่าวที่มันถึงกันไวอาจจะไม่เหมือนซานติก้าก็ได้ให้พวกเรารวมกลุ่มกันให้เหนียวแน่นแล้วก็ ฟ้องร้องคือมัน คือได้ยังไงก็ต้องฟ้องเพราะว่า ได้มากได้น้อยหรือนานเท่าไหร่ก็ต้องพยายามกันเขาไม่ให้แตกกลุ่มนะคะเขาแนะนำมาพยายามให้รวมกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมด นะคะก็กลัวเป็นเหมือนเหตุการณ์นั้นเพราะว่าได้ข่าวมานะคะบอกว่า <coughs> อันนี้ไม่รู้ข่าว จริงหรือกรองยังไงแต่ได้ยินมาว่า เขาจะให้รายละ 300,000 ผู้เสียหายผู้บาดเจ็บ แล้วก็ ผู้เสียชีวิต 500,000 อะไรประมาณนี้อันนี้คือแค่ได้ยินมาคร่าวๆนะคะไม่ได้เป็นแหล่งข่าวที่ชัดเจน ก็ ถ้า ไม่ยังไงเขาก็อยากจะล้มละลายอะไรประมาณนี้เราก็กลัวตรงนั้น
เรายังได้มีโอกาสพูดคุยกับครอบครัวของเหยื่อซานติก้าผับโศกนาฏกรรมเมื่อ 13 ปีก่อน ครอบครัวนี้ก็กังวลว่าเหตุการณ์ Mountain B อาจซ้ำรอยกับเหตุการณ์ครอบครัวของพวกเธอ ที่แม้คดีผ่านมานานแล้วแต่ไม่เคยได้รับเงินจากการฟ้องคดีแพ่งแม้ศาลจะตัดสินแล้วก็ตาม
คือทางเจ้าของเขาเพิกเฉยอะ คือเหมือนกับ ไม่ได้สนใจอะว่าคุณจะต้องรับผิดชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคดีจบแล้วเราก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อแต่ว่าก็มีกระทรวงยุติธรรมยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องที่ว่าจะบังคับคดีอะค่ะ บังคับคดีฟ้องร้องให้เราอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อที่จะยึดทรัพย์ของเสี่ยขาวแต่ปรากฏว่าไปดูแล้วไม่มีทรัพย์สินเลย
วันนี้เราตั้งใจเดินทางมามอบตัวเองเลยใช่ไหมครับไม่ได้มีพฤติการที่จะ
เราพยายามติดต่อไปยังนายสมยศปั้นประสงค์หรือนายยศหนึ่งในผู้ต้องหาคดีนี้เพื่อสอบถามถึงแนวทางการเยียวยาเหยื่อ แต่เขากลับไม่ให้ข้อมูลใดๆโดยให้คนสนิทเป็นคนคุยแทน
ฮัลโหล
ค่ะได้สายคุณยศค่ะ
อันนี้จากที่ไหนครับ
จากนักข่าวเนชั่นทีวีค่ะ
นักข่าวอ๋อตอนนี้ยังไม่ให้ข่าวอะครับ เพราะการเยียวยาก็เยียวยาอยู่
ได้ ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมทนายรณรงค์แก้วเพชรในฐานะทนายความของคดีเล่าว่า หลังจากได้รวบรวมครอบครัวผู้สูญเสียและได้รับบาดเจ็บรวมกว่า 33 ครอบครัว ได้เรียกร้องเงินเยียวยาไป 241 ล้านบาท เขาเชื่อมั่นว่าครอบครัวผู้ต้องหาน่าจะมีศักยภาพในการชดเชยได้ โดยไม่ซ้ำรอยซานติก้า แต่สิ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันคือความชัดเจนหลังจากการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ ทั้งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เหตุการณ์ Mountain B ครั้งนี้ผมยังไม่ได้รับคำตอบจากกระทรวงมหาดไทย จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จากเทศบาลสัตหีบ ว่ามีใครประมาทเลินเล่อมีใครละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จากการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องดังกล่าว ผมยังไม่เห็นเลยว่ามีใครผิด ผมเกรงว่าส่วนราชการต่างหากที่พยายามจะไม่แก้ไข เพราะอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่ นี่แหละครับ คือปัญหาที่ผมอยากให้ทั้งท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีคำตอบเรื่องนี้เหมือนกับวันแรกที่ท่านสั่งย้ายนายอำเภอออกนอกพื้นที่
ตัวจริงสนามข่าวยังสอบถามความชัดเจนกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีถึงประเด็นการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่เกิดเหตุ ก่อนทราบว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนจึงยังไม่มีผลการสอบออกมา
เรื่องนี้ครับเดิมเราตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงมีมูลว่าอาจสงสัยว่าข้าราชการตำรวจอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดวินัยนะครับปัจจุบันนี้เราก็ตั้งเป็นกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับโดยเรียกให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้ง5คนมาชี้แจงครับแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะมีความเห็นสรุปอีกครั้งหนึ่งครับในส่วนของการดำเนินคดีนะครับเราดำเนินคดีให้เต็มที่นะครับแล้วก็เอาผู้ที่กระทำผิดมา แจ้งข้อหาดำเนินคดีให้ตามกฎหมายนะครับส่วนในเรื่องการค่าเสียหายค่า สินไหมทดแทนต่างๆนะครับเป็นเรื่องที่เราสามารถใช้กระบวนการทางศาลนะครับให้ศาลในการพิพากษาตัดสินครับโดยการฟ้องร้องในเรื่องละเมิด ได้ต่อไปนะครับหรือทางอัยการก็ เรียกค่าเสียหายในส่วนนี้ได้นะครับส่วนค่าเสียหายส่วนแพ่งนะครับ
ส่วนผลการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากจุดที่เชื่อมต่อสายไฟที่เดินไปตามจุดต่างๆของอาคารแล้วไม่มีการร้อยท่อจึงทำให้เกิดความร้อนขึ้นกับสายไฟ เมื่อหุ้มด้วยโฟมพุรังไข่ทำให้กลายเป็นเปลวเพลิงอย่างดี เมื่อเกิดเพลิงไหม้ขึ้นจึงทำให้คนที่อยู่ภายในอาคารไม่สามารถหนีออกมาได้ทัน ตำรวจได้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหารวม 4 คน คือนายบีพงศิริปั้นประสงค์ นายยศสมยศปั้นประสงค์ บิดาของนายบี รวมถึงนางอนงนาถปั้นประสงค์ภรรยาของนายบี และช่างที่ก่อสร้าง รวมถึงเดินไฟฟ้าภายในอาคาร และคาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้ จะสามารถสรุปส่งสำนวนต่ออัยการได้